YateemTV สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้กลับมามุซากะเราะห์ทบทวนบทเรียนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันตัวอย่างของ หรือแบบฝึกหัดของอิกฟาฮะกีกี ครับท่านพี่น้องครับ เรานำเสนอมา แบบฝึกหัดเกี่ยวกับ อักษรของอิกฟาฮะกีกีไม่ว่าจะเป็น นูนตาย ที่ตกอยู่ในคำคำเดียวกัน หรือนูนตาย นะครับ ที่อยู่คนละคำกันเกี่ยวกับอักษรของอิกฟาฮะกีกี สระฟัตฮะไต สระกัสรไตสระดอมไตที่พบกับอักษรอิกฟาฮะกีกี แล้วก็ตันวีนั้นแทนจากนูนตายเมื่อเราจะหาองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนูนตายที่แฝงอยู่ในสระตันวีน ไม่ว่าจะเป็นฟัตฮะไตกัสรไตดอมไตเราก็เขียนคำเต็มและเราก็จะเห็นได้อย่างเปิดเผยว่านูนตายมันแอบอยู่ตรงไหนหรือมันแฝงอยู่ตรงไหน ตัวอย่างเช่น นูนตายพบอักษรอัลลอฮ์ อุซุรกัยฟะฎรบูละกัลอัมซาลนี่เรานำมาเพียงส่วนหนึ่งของอายะห์นั้นๆนะครับ เราเอาตัวอย่างของนูนตายพบกับอักษรของอิกฟาเท่านั้นเป็นตัวตั้งนะครับอุซุรนะครับนูนตาย ตกหลังจากนูนตายแล้วเป็นอักษรรอที่อยู่ในคำคำเดียวกัน จะเห็นได้ว่านูนตายนั้นเป็นคำที่หนึ่ง เพราะนูนกับอลิฟมันติดกันไม่ได้อยู่แล้วอลิฟตัวนี้เขาเรียกเป็นฮัมซะห์กอตอเพราะ มีฮัมซะห์อยู่บนอลิฟและจะบ่งบอกว่าอลิฟตัวนั้นจะมีสระฟัตฮะห์หรือสระ ดอมมะห์ อุซุรนูนตายตกหลังจากนูนตายเป็นอักษรรอเป็นฮุกกมอะไรครับ อิกฟาฮะกีกี นะครับอุซุร รอมีสุกูลก็รอมีสระฟัตฮะห์เรียกอะไรครับรอเสียงหนาชนิดที่สอง อุซุรไก ยาที่มีเครื่องหมายสุกูล ก่อนยามีสระฟัตฮะเขาเรียกอักษรลีนะครับท่านพี่น้องครับความยาว2ฮารอกะแบบนุ่มนวลไกฟาวอรอรอตัวนี้ นะครับมีสระฟัตฮะอ่านรอรอตัฟคีมรอเสียงหนาชนิดที่หนึ่งบูวาเป็นอักษรมัดก่อนวามีสระตมะมัดตอบีอีอาลิฟหลังจากวานี้เขาเรียกอาลิฟกะลิมะเป็นอาลิฟคำอยู่ในดอรบู นะครับละกัลอัมซาลูแล้วก็จะเห็นได้ว่า ละกัลอัมนะครับมีอาลิฟ แล้วก็มีหัวซอดอยู่ข้างบน แล้วก็มีลามมีเครื่องหมายสุกูลและตกหลังจากลามตายนั้นเป็นอักษรอาลิฟหรือฮัมซะห์ที่อยู่ตกหลังจากลามนะครับเรียกลามอาลิฟนะครับ ถามว่าใช่ลามกอมริยะไหมท่านพี่น้องครับเราต้อง ทำความเข้าใจกันก่อน ลามกอมริยะคือลามที่มีเครื่องหมายสุกูล ก่อนลามมีอาลิฟอยู่ก่อน แล้วอักษรที่ตกหลังจากลามนั้นเป็นอักษรหนึ่งอักษรใดจาก14อักษรเช่นอาลิฟหรือฮัมซะห์ บากีนฮาจิม กาฟวาวคอฟาไอนกอฟยามีมฮา แล้วก็ต้องเป็น คำนาม นะครับฮัมซะห์ตัวแรกเป็นฮัมซะห์วะซอนถามว่าใช่ไหมครับใช่ องค์ประกอบที่นำมานี้ เกิดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องลามกอมริยะ เมื่อเป็นลามกอมริยะแล้ว เป็นอะไรอีกครับ เป็นอิซฮาร์กอมริยะ นะครับตกมาเป็นทอดทอดทอดถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ อ่านเชื่อมประโยค เป็นหุกกลมหนึ่งอ่านหยุดเป็นหุกกลมหนึ่งก็มี นี่อันนี้เขาเรียกกฎซ้อนกฎ ละกัลอัม ละกันอะนะครับเป็นลามกอมริยะแล้วก็บวกด้วยอิซฮาร์กอมริยะ อัมซาอัมนะครับมีมตาย ที่อยู่ในคำคำเดียวกันหรือตกอยู่คนละคำอัมนี่มีมตายตกหลังจากมีมตายได้แก่ตัวอะไรครับตัวซา นะครับเป็นหกกลมอะไรครับมีมตายบอกแล้วแบ่งออกเป็น5 1ถ้ามีมตายพบมีมเป็นอิดกอมมุตมาซิไลบิกุนะหน่วงเสียง2มีมตายพบบาอิกฟาชฟวีหน่วงเสียง3มีมตายพบยาอิซฮัจยาอิซอ่านไม่หน่วงเสียง แล้วก็4มีมตาย ตกหลังจากมีมตายเป็นอักษรวาวหรืออักษรฟาเรียกว่าอิซฮัชฟวีอาชัด โดยใช้ริมฝีปากด้านบนมันแนบสนิทกับริมฝีปากด้านล่างแล้วจึงจะเปิดปาก และก็นอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากวาว ฟา ยามีมบาแล้วเป็นอิซฮัดชฟวีกอยรุอัชัดทั้งหมด อิซฮัดชฟวีกอยรุอัชัดก็คือใช้ริมฝีปากด้านบนเพียงมาแตะหรือสัมผัสกับริมฝีปากด้านล่างเท่านั้นนะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องมีมตายมีอยู่5ถ้าเกี่ยวกับเรื่องกฎของ นูนตายก็มีอยู่5แยกแยะอย่างไรถ้ามีมตายนั้นหน่วงเสียงเพียง2ฮุกมเท่านั้นคือฮุกมมีมตายพบมีมเป็นกับมีมตายพบบาเท่านั้น นะครับอัมซานอิซฮัชฟบีกอยรุอาชัดซาอาลิฟเป็นอักษรมัด ก็จะลิฟมีสระฟัตฮะนะครับเขาเรียกมัตตบีอี แล้วก็เวลาอันหยุดอัมซาล ลามตัวนี้ตายนะครับก็เลื่อนตำแหน่งจากมัตตบีอีกลายมาเป็นมัดอาริลิสุกูล นะครับความยาวตั้งแต่2 4 5นะครับท่านพี่น้องครับเราต้องพยายามทำความเข้าใจ เพื่อที่จะหาองค์ความรู้ และเกิดการรังสรรค์ นะครับกฎเกณฑ์ต่างๆของ กฎของนูนตายหรือกฎของมีมตายต่อไปจะมีอะห์กามกฎเกณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอีกมากมาย ในอันวิชาตัจวีดหรือในอัลกุรอานที่เรานำมาอ่านกันแต่ที่เราอ่านกันส่วนใหญ่แล้วถูกไหมครับถูก แต่เราแยกไม่ได้ ก็ไม่เกิด องค์ความรู้ แขนงนั้นๆนะครับ เราต้องให้เกิดองค์ความรู้แล้วก็ให้เกิด รังสรรค์ ความรู้นั้นเกิดขึ้นมาให้ได้นะครับ อย่างตัวอย่างที่ว่าอู ซุรกัยฟะฎรบูละกัลอัมซาลตัวอ่านอู ซุรแต่คนอ่านอู ซุร ถามว่าเหมือนกันไหมครับท่านพี่น้องครับ อย่าโทษใครนะครับขอให้เราศึกษาค่อยๆศึกษา แล้วเราอ่านเองแล้วก็พยายามเทียบนะครับพยายามเทียบแล้วก็พยายามอ่านที่อ่านนี่ใช่ไหม นะครับใช่หรือไม่ใช่ที่ไม่ใช่นี่เพราะอะไร แล้วก็ใช่เพราะอะไร นะครับเราต้องอ่านแล้วก็พยายามตั้งคำถามให้ตัวเอง แล้วตั้งความถาม เพื่อเราที่จะเกิดองค์ความรู้ต่างๆในเกี่ยวเรื่องกฎเกณฑ์นั้นๆถ้าเราไม่ได้ เราก็ถามเขา แล้วความจริงมันก็จะประจักษ์นะครับ อ่านกันกุรอานไปนะอ่านถูกแล้ว นะครับ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้วนะครับการอ่านกุรอาน แต่ก่อนเราต้องยอมรับอ่านอย่างเดียว เดี๋ยวนี้อ่านแล้วก็ต้องรู้กฎรู้หลักการของมันเรียกว่าวิชาตัจวีด เมื่อรู้หลักการตัจวีดแล้วคือต้องท่องจำ ใช่ไหมครับพยายามท่องดูความหมายอะไรต่างๆนาแล้วจะได้มี เกร็ดความรู้อีกมากมายเกี่ยวเรื่องการใช้ทำนองเพื่อจะเกิดความเหมาะสมแล้วจะได้เกิดอรรถรสในการอ่านอัลกุรอานเพราะกุรอานนั้นมันมีทั้งศาสตร์และศิลป์และมีความอัศจรรย์ ในตัวของมันเองนะครับ ตัวไหนหน่วงเสียงตัวไหนอันยาวตัวไหนอันสั้นตัวไหนต้องเสียงหนาเสียงบางเนี่ยองค์ความรู้ต่างๆนะครับในตัวอย่างนูนตายปบวอ انظر كيف ضربوا لك الأمثال وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.